สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้ เก้าสิบห้า แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะคะ รุ่นขายดีค่ะ ลูกค้าได้เข้ามาแล้วก็ลูกค้าจะถามเลย แล้วก็ปล่อยออกเลยนะคะ สำหรับรุ่น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ วันนี้เพิ่งได้เข้ามานะคะ ใครสนใจก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอนค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ เก้าสิบห้า แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์สี่สูบนะคะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ น่าใช้มากๆนะคะ สำหรับรุ่น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ สภาพดีนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ แล้วก็ห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เดิมคู่ตัวนะคะ สีของรถ นี่ค่ะ เป็นสีสันเดิมๆนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ เป็นยางโอตานิสภาพสวยนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ ดอกเต็มค่ะ สภาพสวยนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รถสวยสภาพเดิมทุกจุดนะคะ ตัวนี้ พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ สำหรับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นี่ค่ะ สวยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมผานเจ็ดนะคะ ตัวนี้เป็นผานเจ็ดตาช้างนะคะ ใบเต็มนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ป้ายทะเบียนตคเก้าศูนย์สองสาม กำแพงเพชรนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลูกค้าสวยเดิมนะคะ เป็นสีเดิมๆคู่ตัวของรถนะคะ น่าใช้มากๆนะคะ รุ่น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ รุ่นใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับคันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ส่วนท่านไหนที่ไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ สามารถโอนจองโอนมัดจำกันได้ค่ะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลย เรียกเด็กให้หน่อยพ่อ โอ๊กก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวรอช่างกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาขับคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะทดลองขับให้ดูนะคะ ฟังเสียงเครื่องแล้วก็ยกไฮดรอลิกให้ดูนะคะ เดินหน้าถอยหลังให้นะคะ